สวัสดีค่ะ ดิมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ในเนื้อที่ 200 ตารางวา เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ อยู่ตำบลเขาคุ้ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ หน้าของที่ดินนะคะ ก็จะติดกับถนนลาดยางเลย ที่ดินเราถมไว้แล้วเสมอกับถนนเลยนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 23 เมตรค่ะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ น้ำประปา ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต ไฟทางส่องสว่างพร้อมเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็มีเพื่อนบ้านตลอดถนนสายหลักหมายเลข 3273 นะคะ เข้ามายังที่ดินเพียง 1.5 กิโลเมตรค่ะ แนวเขตของที่ดินเรานะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เสาไฟฟ้านะคะ จนไปถึงหน้ากว้างเลียบไปตามถนนเลยอยู่ที่ 23 เมตรเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศภายในรอบๆที่ดินรอบๆบ้านหลังนี้เลยนะคะ ในเนื้อที่ 200 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาคุ้ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เป็นโฉนดนส.4 จขุดแดงนะคะ สามารถยื่นกู้ธนาคารก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อสดก็ได้ค่ะ ยกแปลงนะคะ อยู่ที่ 1,590,000 บาท ภายในตัวบ้านนะคะ มี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็ 1 ห้องโถง ด้านนอกสามารถจอดรถในร่มนะคะ ได้ 2 คัน พร้อมห้องน้ำด้านนอกอีก 1 ห้องค่ะ ตัวบ้านสาธารณูปโภคบ้านเลขที่ทุกอย่างพร้อมพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ บริเวณรอบๆเราก็มีปลูกพวกพืชผักสวนครัวไว้แล้วบางส่วนค่ะ มีรถสัญจรไปมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ การเดินทางสะดวกสบาย ห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ร้านค้า CJ Express ค่ะ วัดไผ่สามเกาะสถานีอนามัยนะคะ ประมาณ 1.5 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ตรงด้านนอกตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยคร่าวๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ 80 ตารางเมตร บ้านไม่มีประวัติเลยค่ะ ก็ยังมีคนอาศัยอยู่นะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ส่วนด้านท้ายตรงนี้ค่ะ ปลูกกล้วย มะนาว มะกรูด พืชผักสวนครัวไว้แล้วนะคะ ส่วนตรงที่ดิมชี้อยู่ แนวที่ดินติดกับไร่อ้อยของเพื่อนบ้านค่ะ แต่จะไม่มีการเผาอ้อยเลยนะคะ เพราะว่าแถวนี้อยู่ในแหล่งชุมชน มีบ้านของเพื่อนบ้านหลายสิบหลังเลยค่ะ ดินดีสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ 27 เมตรเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานนะคะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะซื้อเก็บเปิดร้านค้าก็ได้นะคะ เพราะว่ามีรถสัญจรของชาวบ้านผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลย ครัวด้านนอกนะคะ ก็มีประตูออกด้านนอกได้ นี่ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ไว้ปลูกต้นไม้ก็ได้ ปลูกพวกพืชผักสวนครัวก็ได้ หรือว่าจะสามารถนำบ้านน็อกดาวน์เข้ามาวางก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะ สามารถเปิดประตูทะลุออกด้านนอกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปูกระเบื้อง ตีฝ้าทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดีมมีรูปภายในบ้านให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะ ตามที่ดีมแนบไว้เลย ด้านข้างเพื่อนบ้านนะคะ ก็ปลูกผลไม้พืชผักสวนครัวกัน ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ เข้ามายังที่บ้านนะคะ 84 กิโลเมตรค่ะ หรือว่าจากโรงพยาบาลบ้านโป่ง ที่ว่าการอำเภอบ้านโป่งนะคะ ตลาดปลาสวยงาม และสัตว์เลี้ยงบ้านโป่ง เพียง 21 กิโลเมตรค่ะ หรือว่าจากเซ็นทรัลนครปฐมนะคะ ก็เพียง 42 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย เป็นโฉนดนส4จคุดแดงนะคะ ตัวบ้านสร้างได้ประมาณสัก 4-5 ปีค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าเสมอถนนเลยนะคะ เราถมไว้แล้วเต็มพื้นที่ในเนื้อที่ 200 ตารางวาเลยค่ะ ได้บ้านหนึ่งหลัง ด้านหน้ากว้างติดถนนลาดยางนะคะ อยู่ที่ 23 เมตร หน้าบ้านถนนด้านหน้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ภายในบ้านก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลย นี่ค่ะ ด้านหน้า ตรงที่ดีมชี้อยู่นะคะ จนไปถึงเสาไฟฟ้านะคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง 23 เมตร ผังที่ดินค่ะ ตามที่ดีมแนบไว้เลย เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ดีมทวนอีกครั้งนะคะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 200 ตารางวา อยู่ตำบลเขาคุ้ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็พร้อมลงรถด้านนอกอีก สามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน แล้วก็ห้องน้ำด้านนอกอีก 1 หลังค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินโซนจังหวัดราชบุรีอยู่ หรือว่าจังหวัดกาญจนบุรี หรือว่าที่ดินเปล่าๆก็ได้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ